โอ้ย
น้ำรั่วครับ
น้ำรถเองหมด นี่ น้ำเดี๋ยวนี้เลี้ยงอยู่นี่ด้วย รถผ่านรถไม่เอง เกิน
ครับ มาดู น้ำหายนะครับแคปติว่า อาการน้ำหายครับ หายังไงก็หาไม่เจอ งานแก้จากทางที่อื่นมานะครับ แคปติว่า เครื่องดีเซลนะครับ นี่ครับ ท่อน้ำล่างท่อรั่วไม่ดีขาดนะครับ นะครับ ครับดูเบื้องต้นครับ เบื้องต้นนะครับ นี่ครับ ท่อน้ำขาดนะครับ ท่อน้ำขาดครับ เกิดว่า ตันด้วยนะครับ อี จี อาร์ ไม่อุด ครับ ดูครับดู มองไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เห็นไหมครับ ท่อรั่วไม่ดีก็ตันนะครับ เป็นไงครับ สุดยอด แซนโกโล ครับ ครับปัญหาหลัก น้ำหาย ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่างเล็กนอนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซ่อมยันเช้าซ่อมทุกงาน ปัญหาหลัก สวัสดีครับ พามาดู เชฟโรเลตแคปติว่า นะครับ อาการน้ำหาย เกิดจากอะไร ครับ ดูครับ มีคราบสนิมนะครับ เกิดการกัดกร่อนนะครับ ครับ สาเหตุมาจาก ไม่ใส่น้ำยาหล่อเย็นนะครับ ครับ ดูครับ จุดที่จุดที่รั่วนะครับ ครับ ใต้ท่อรั่วไม่ดี นี่ครับ จุดที่รั่ว เชฟโรเลตแคปติว่า เครื่องดีเซลนะครับ ครับ จุดรั่วนะครับ ดูครับ ปกติมันจะมีท่อ ท่อมันขาดนะครับ ขมเอา ตันนะครับ ความร้อนขึ้น ครับ รถอืดวิ่งไม่ออก ครับเห็นไหม สาเหตุหลัก ความร้อนสะสม ความร้อนขึ้น แล้วก็ ไม่ใส่น้ำยาหล่อเย็น นี่ครับ